ทุกคนคะมื้อนี้ข้อยจะอ่อมปลาเซลมอนใส่ผักกาดนะคะ หรือจะเป็นแกงนะคะทุกคน <laughs> เพราะว่าคันอ่อมเราจะต้องมี อ่า อหย่างก็ผักชีหรือผักอีตูงสินะคะ แต่ว่าข่อยบ่มีข่อยมีแต่ผักกาดแล้วก็หอมหัวใหญ่กับหอมแดงสินะคะ ทุกคนข่อยก็เลยจะใส่คำว่าแกง แต่ว่ามื้อนี้ข่อยจะใส่น้ำออเจาะนะคะ ตอนนี้ข่อยก็เตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาเบิ่งค่ะว่า อ่า อ่อมหรือแกงปลาแซลมอนข่อยสิเป็นตาแซ่บหรือเปล่า ตอนนี้ข่อยก็ค้างน้ำแล้วนะคะ น้ำก็ร้อนแล้วค่ะ แต่ว่ายังบ่เดือด แต่ข่อยก็จะใส่พริกแกงลงไปนะคะทุกคน พริกแกงข่อยบ่มีตะไคร้นะคะ ข่อยก็ใส่พริกใส่กระเทียมแล้วก็ใส่ขิงนะคะ ใส่ขิงนั่นแหละค่ะแทนแทนข่าแทนตะไคร้นะคะทุกคน ใส่ลงไปเลยนะคะ ข่อยเฮ็ดอ่าเผ็ดแหน่จักหน่อย เพราะว่าปลาแซลมอนน่ะมันคาวนะคะ เราก็ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยนะคะ ข่อยก็จะใส่น้ำปลาร้านะคะ สองช้อนเลย น้ำปลาร้านี่นะอ่า หนุ่มอีสานพาแซ่บนะคะทุกคน อ่า น้องเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวที่สวีเดนนะคะ สาวอีสาน Life in Sweden นะคะส่งมาให้ข่อยนี่นะคะข่อยกินข่อยเฮ็ดอ่อมเฮ็ดหยังแซ่บแซ่บนะคะทุกคนผู้ใดสนใจก็ทักไปหาน้องเปรี้ยวได้นะคะเฮ็ดอ่อมเฮ็ดแกงนะแซ่บคักนะคะข่อยเฮ็ดน้ำยาขนมจีนน่ะนัวแซ่บมากๆเลยค่ะ จะออกนงๆนิดนึงนะคะทุกคน นั่นแหละ แซ่บอีหลีนะคะ แล้วข่อยก็จะใส่อ่ารสรสดีไปนำนะคะทุกคนบ่ใส่หลายใส่นิดเดียวนะคะนี่แล้วเราก็ใส่ชูรสนำนะคะ เบิ่งกระปุกชูรสข่อย <laughs> นี่นะคะ ใส่ชูรสกับซ้ำใส่อ่ารสดีนั่นแหละค่ะ ตอนนี้น้ำก็จะใกล้เดือดแล้วนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำปลาไปอีกนิดนึงนะคะ ช้อนหนึ่งเลยค่ะ จะใส่หลายนั่นสิเค็ม เพราะว่าปลาร้ากับรสดีก็มีรสเค็มแล้ว นะคะ แล้วที่นี่ เขาน่ะก็รอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ อ่า แต่ว่าปลาเซลมอนน่ะเป็นปลาที่สุกไวนะคะทุกคน ค่อยอาจจะเอา อ่า ผักหอมหรือผัก อ่า กาดลงก่อนนะคะ นี่ นี่นะคะ เพราะว่าปลาเซลมอน สุกไวมาก นี่นะคะ หัวผักกาด เอ่อ ก้านผักกาดนะกรอบดีดีนะคะ ผักกรอบผักกาดนี่ก็คอยอ่ะปลูก <coughs> ปลูกอยู่สวนน้อยนั่นแหละค่ะ เพื่อนคอยเอาเบี้ยมาให้นะคะ แล้วคอยก็ ก็เด็ดมากิน ที่นี่ ตอนนี้เบิดแล้วล่ะค่ะ ไปตัดมาเบิดแล้ว กรอบกรอบค่ะทุกคน นี่แหละ แล้วก็หอมหัวใหญ่นี่แหละค่ะ เอาใส่ ใส่ลงไปให้มันเดือดก่อน เราจังค่อยอ่ะ เอาปลาเซลมอนลงนะคะ ปลาแซลมอนน่ะ สุกไวมากนะคะ แล้วก็ปิดฝา เมื่อนี้ข่อยใส่เตานี่นะคะ เตาที่ข่อย อ่า ดังฟืนนี่แหละค่ะ เพราะว่าข่อยประหยัดไฟ <laughs> คันใส่ อ่า เตาไฟฟ้านี่ก็ ก็สุกไวนะคะ แต่ว่าเปลืองไฟ นะคะ ข่อยก็จะปิดฝาแล้วให้เดือด เดี๋ยวข่อยก็จะเอา อ่า ปลาแซลมอนลง แล้วก็ค่อยจะ ค่อยจะเอา อ่า ใบผักลงนะคะทุกคน นั่นแหละ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวสิใส่ทุกคนเบิ่งนะคะ ตอนนี้ข้าวเหนียวข่อยก็สุกแล้วนะคะ ใกล้จะเดือดแล้วค่ะ ทุกคน ตอนนี้ อ่า หม้อก็เดือดแล้วนะคะ หม้อเดือดค่ะ ก็จะเอาปลาแซลมอนลงเลยค่ะ นี่แหละค่ะ แล้วก็เอาผัก ลงพร้อมเลยนะคะทุกคน ผักเยอะมาก นี่แหละค่ะ แล้วก็ปิดฝาหม้อเลย เบิ่งค่ะทุกคน เบิ่งค่ะทุกคน เป็นตาแซ่บบ่คะ เบิ่งชิมค่ะ โอ้ยแซ่บแซ่บทุกคน แซ่บสดร้อนๆแซ่บแกงปลา ว่าสิเฮ็ดเป็นอ่อมมันก็เป็นแกงคือเก่านะคะ <laughs> แกงอ่อมปลาเซลมอน น่าทานหรือเปล่าคะทุกคน วันนี้ทำน้ำพริกด้วยนะคะ น้ำพริกใส่น้ำปลาร้า น้ำปลา น้ำมะนาว แล้วก็ชูรสนิดหน่อยนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงฮาโลวีนนะคะทุกคน ดอกไม้สีส้ม เทียนสีส้มด้วยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับข่อยมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะเมื่อนี้ข่อยแกงปลาเซลมอนนะคะ แกงอ่อมปลาเซลมอนแซ่บแซ่บค่ะทุกคน มาเด้อค่ะมามากินแซ่บๆนำข่อยนะคะเมื่อนี้ข่อยก็กินข้าวคนเดียวอีกคือเก่านั่นแหละค่ะพ่อใหญ่ฝรั่งยังบ่มานะคะทุกคน เราจะมาวันอังคารนะคะมื้อนี้ก็วันเสาร์อีกสามมื้อนะคะทุกคน มาค่ะบาดนี้มาแซ่บๆนำกันนะคะ แซ่บอีหลีค่ะทุกคน แกงอ่อมนะคะ ถ้ามีผักอีตูแล้วก็ผักชีนะจะหอมอร่อยมากนะคะทุกคน แต่นี่นะก็หอมแล้วล่ะค่ะ ข้อยชอบซดน้ำร้อนๆนะคะ ปลาแซลมอน อ่า จะเป็นปลาที่มีโอเมก้าสามสูงนะคะ แล้วก็อ่าจะมันนะคะทุกคน แล้วก็มีกลิ่นคาวพร้อม เราจะต้องเฮ็ดให้เผ็ดแหน่จักหน่อยนะคะ ข้อยก็ใส่พริกแล้วก็ใส่กระเทียมเยอะกับขิงนำนะคะ อืมแซ่บคักแซ่บแน่ค่ะทุกคน มาเด้อค่ะมา มาค่ะทุกคน บ่มาคือกินนี่เบิดนี้จากเด้ <laughs> เกลี้ยงค่ะทุกคน กินข้าวหลายหลาย กินข้าวแซ่บ กินช้างก็บ่เหลือ กินเสือก็บ่อิ่ม <laughs> เมียนพาข้าวก่อนนะคะทุกคน ค่ะกินข้าวอิ่มแล้วก็มาคุยกันทักทายกันอีกคือเก่านะคะทุกคน ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปในช่องของมาดามบ้านนอกบ่ว่าจะทางช่อง YouTube หรือทางเพจ Facebook นะคะ ทุกๆกำลังใจ ข้อความคอมเมนต์นะคะที่ส่งกำลังใจส่งพลังบวกมาให้มาดามบ้านนอกซาบซึ้งใจมากๆเลยค่ะค่ะต้องขอกราบขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ <laughs> ค่ะทุกคนเป็นยังไงคะสำบายดีกันบ่บ้านเฮาน่ะอากาศเป็นยังไงคะพากันเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำหรือยังคะทางภาคอีสานหรือทางเหนือหรือ ทุกภาคนั่นแหละค่ะที่พากันเฮ็ดนานะคะก็คิดว่าคงจะพากันเกี่ยวข้าวดอนะคะทุกคน <laughs> ช่วงนี้เกี่ยวข้าวดอนะคะจักหน่อยก็จะเป็นข้าวใหญ่ข้าวเจ้าอีหยังซี่นะคะ นะคะ อ่าส่วนสวีเดนช่วงนี้ก็เข้าฤดูหนาวนะคะทุกคนแล้วอ่ามื้ออื่นนะคะมื้อแลงนี่แหละค่ะเขาก็จะเปลี่ยนเวลานะคะเปลี่ยนจากอ่า ห่างจากประเทศไทยห้าชั่วโมงก็จะเป็น หกชั่วโมงนะคะเขาก็จะเปลี่ยนเวลา คืนชั่วโมงหนึ่งนะคะนั่นแหละเพราะว่ายามมื้อเว็น ความมืดนะ หมายถึงว่าความสว่างมันน้อยนะคะเขาก็เลยจะเลื่อนถอยหลังให้ สมมติว่า <coughs> ถอยหลังไปอีกชั่วโมงหนึ่งนะคะเพื่อที่จะให้มียามมื้อเว็นให้ แจ้งนะคะทุกคนแต่ว่าก็บ่แจ้งแล้วค่ะ ก็บ่สว่างคือว่าช่วงหน้าหนาวนี่ก็จะมืดไวนะคะจักหน่อยหิมะตกแฮ่งจะมีแต่ความมืดแล้วก็แสงไฟแสงเทียนนะคะแล้วยิ่ง ช่วง คริสต์มาสนะคะเขาก็จะ มีรูปดาวนะคะโคมไฟเป็นรูปดาวติดนำหน้าต่างนะคะก็จะดูสวยงามมากนะคะเวลาเข้าในเมือง นำบ้านช่องทุกหลังคาเขาก็จะ ติดโคมไฟรูปดาวไว้นำหน้าต่างห้อยไว้นะคะทุกคนนั่นแหละช่วงฤดูหนาวก็จะไฟแสงสีก็จะมีทุกทุกบ้านทุกหลังคาเรือนนะคะ ค่ะคลิปนี้ข้อยสิขอจบเพียงแค่นี้นะคะคลิปนี้ก็พาทุกคนน่ะมากินอ่า แกงอ่อมปลาเซลมอนใส่ผักกาดนะคะก็แซ่บคือเก่าล่ะค่ะทุกคน กินยามใดก็แซ่บยามนั้นนะคะจนว่าอ้วนขี้โผออกแล้วค่ะ <laughs> นะคะค่ะก่อนที่จากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญบุญรักษาเทวดาคุ้มครองเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามบ้านนอกด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย